ดาราโปรดักชั่น present.
เรื่องของผมก็คือมีวันหนึ่งคือผมทำงานเสร็จแล้วผมก็ไปร้านกาแฟ
พบได้เจอกับเธอวันนั้นจะเพราะบังเอิญหรือฟ้าแกล้งกันก็ไม่รู้
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อก้อยนะคะ
แต่เธอตั้งแต่ตอนนั้นและคิดไปเองบางทีก็ฝัน
ก็คือวันนั้นเนี่ยไปทานกาแฟที่ร้านตอนที่พักเบรกตอนเที่ยงอะไรเงี้ยค่ะ
ว่ารักกัน แต่ไม่รู้ว่าเธออยู่ที่ไหน
รู้สึกว่าเหมือนจะมีคนแอบมองก็เลย แอบหันไปดูก็ไม่ใช่
เมื่อไรจะได้
หันไปดูอีกพี่เขาแอบมองเราจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย นั่งๆอยู่ก็ไม่แน่ใจว่าเขาต้องมาแอบชอบเราแน่เลย
เขาก็แอบสบตากับผมนิดนึงแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเฮ้ยตรงนั้นน้องเขารู้สึกกับผมยังไง
เมื่อไรจะได้พบเจอ
พอดีมีโทรศัพท์เข้ามาก็เลยงานเข้าว่างั้นเถอะ
รู้ความจริงในใจ
เราก็นั่งเล่นมือถือไปแกล้งแอปทำเป็นไม่สนใจ <laughs> แล้วคราวเนี้ยเราก็หันไปพี่เขาเดินออกไปแล้ว แล้วบังเอิญพี่เขาดันลืมสมุดทิ้งเอาไว้
จากนั้นผ่านมาอีก1 ปีผมก็ได้ไป transfer ที่ต่างประเทศ คือเข้าไปแชทใน Facebook เพื่อจะคุยกับเพื่อน
ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง
เขาแชทมาเหมือนเขาถามว่าทำไมนอนดึกจัง
ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น
ก็คุยกันแล้วเขาก็บอกว่าชื่อชูเราก็นั่งคิดเอ๊ะเรารู้จักคนชื่อนี้ด้วยเหรอ
อยากให้เชื่อกัน
หาเพื่อนคุยธรรมดา แต่พอผมทักไปเท่านั้นแหละครับผิดคนเป็นก้อยอีกก้อยหนึ่งซึ่งผมไม่รู้จักเลยว่าเขาคือใครและนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นความรักของผมเริ่มที่นี่ จนผมกลับมาเมืองไทย
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 าก็พอ
ข้อความหนึ่งที่บ่งบอกว่าพี่เขาน่าจะมาแอบชอบเราอยู่
และฉันจะขอเป็น
ซึ่งข้อความนั้นเนี่ย ก็เขียนว่าอยากเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง
ที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอ
หลังจากนั้นผมก็รู้ว่าน้องเขาเนี่ยก็คือทำงานซีเกตที่เดียวกับผมนี่แหละ
พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่
ก็ประมาณ 2-3 ทุ่มเนี่ยผมก็จะขับรถไปส่งตลอดทุกครั้งที่ไปส่งเนี่ยผมก็จะ ขับรถยนต์ตามน้องเขาไปเพื่อที่จะให้น้องเขากลับบ้านอย่างปลอดภัย
ไม่รู้
ไวหน่อย อันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ผมเริ่มสนิทกันกับตรงนี้
เสร็จยัง เสร็จยัง แป๊บนึงแป๊บนึง แต่บอกตอนนี้ไม่รู้จะเร็วไปหรือไม่ ยังไม่รู้ว่าเธอคิดเช่นไร จะบอกคำนั้นแล้วเธอตอบมาว่าไม่ใช่
ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเจ้าสาวนะที่ให้โอกาสผมในการดูแล ในตั้งแต่ที่ผ่านมาและวันนี้แล้วก็ตลอดไป
ตั้งแต่วันแรกที่เขาขับรถมาส่งเราที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าพี่เขาก็เป็นคนดีนะเป็นสุภาพบุรุษมาก
ขยับเข้ามาได้ไหมขยับมาใกล้กันขยับความสัมพันธ์มารักกับฉันนะเธอ ลองคบลองดูกันไหม ขยับให้หัวใจเต้นตรงกันเธอจะมีแต่ความสุขเธอจะมีแต่ฉันที่รักเธอ